สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่อง เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะนี่นะครับ พิมพ์สองหน้านะครับปีสองสี่เก้าสามนะครับผมนะเขาก็เขาซีนมาอย่างนี้นะครับผมนะ ก็อ่ะนะครับพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะพิมพ์หลวงพ่อเดิมนะครับเนาะ เนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็รู้ว่าปีสองสี่เก้าสามนะครับในเบื้องต้นก็เห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะธรรมชาติของเนื้อตะกั่วเก่าสองสี่เก้าสามนะครับนี่นะครับ ตะกั่วผสมประหลอดเห็นไหมครับแล้วก็คราบไขต่างๆนะครับนะขออนุญาตตัดนะครับนิดนึงแป๊บนึงนะครับเนาะ จะได้ดูส่องด้วยกันชัดๆนะเพื่อนๆนะ นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับมันก็นะครับมันก็เล่นพระมันก็ง่ายๆแค่นี้เองนะพอดีเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ตะกั่วเก่านะครับมันจะเป็นวันนะเนี่ยผสมประหลอดเห็นไหมครับแล้วก็คาบไขตะกั่ว เนี่ยเก่าๆนะครับเห็นไหมครับตามซอกนะครับผมนะนี่ ของปีสองสี่เก้าสามนะครับดูนะครับเนาะเดี๋ยว ชัดไม่ชัดยังไงเดี๋ยวค่อยลงกล้องส่องอีกทีนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูเห็นไหมครับเนาะขาวๆเหลืองๆเนี่ยนะครับเห็นไหมครับนะ นะครับ องค์นี้นะครับแท้ถึงยุคดูง่ายนะครับเนาะสองสี่เก้าสามนะครับหลวงพ่อเดิม เพราะหลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพปีสองสี่เก้าสี่นะครับผมนี่ นี่ดูนะนี่นะครับ ก็วันนี้นะครับน้องมาเจอกัน รอบค่ำนะครับเนาะพอดีขออนุญาตไปพักผ่อนทะเลนะครับมา สองวันนะครับเนาะพอดี ก็กลับมาแล้วนะครับก็พักผ่อนไปแล้วนะครับอาบนงอาบน้ำก็ สดชื่นขึ้นมาแล้วนะครับเนาะก็เลยทีแรกว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับไว้ถ่ายพรุ่งนี้ตามปกติแต่นะครับเนาะแต่ พอดีอาบน้ำอาบท่าก็สดชื่นแล้วนะครับเนาะเราก็มา ฆ่าเวลานะครับเนาะก่อนพักผ่อนนะครับก็ มาชมพระกันนะครับเนาะ ก็พอดีแม่ผมเขามาจากต่างจังหวัดนะครับเขามาเที่ยวหา หลานๆนะครับผมก็เลยพาแกไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลนะครับแล้วก็ไปพัก ไปพักบ้านพักนะครับเราไปเล่นน้ำสระน้ำอะไรกันก็ ก็เดี๋ยวสักวัน พุธพฤหัสเนี่ยแหละครับเดี๋ยวแกก็จะเดินทางกลับยะกลับยโสธร นะครับผมนะก็ นะครับเราก็ มาชมพระกันนะครับเออนะครับเนาะมันมีสิ่งหนึ่งนะครับเนาะที่ที่ผม ที่ผมเป็นที่ผมบอกว่าผมไม่สบายนะพี่นะ เหมือนผมไปดูเขาเป็นกันเขาเป็นกันเยอะนะครับมันเป็น มันเป็นเหมือนแบบเป็นไข้ร้อนนะเขาเรียกเป็นไข้ร้อนนะครับเหมือน เหมือนเป็นไข้นั่นแหละนะพี่นะแต่มันจะมีอาการแบบที่ผมเป็นนะนะครับ คือ คือ คือผมไม่อยากไปเลยนะนะครับไปเที่ยวทะเลแต่มันจองบ้านพักไว้แล้วไงครับมันจองบ้านพักไว้แล้วมันเสียเงินจองไว้แล้วนะเพื่อนๆนะเราก็ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ไปแบบอย่างนั้นแหละนะครับแต่มันจะมีอาการแบบตรงหลังคอเนี่ยนะครับ มันจะปวดนะครับมันจะปวดหลังคอนะเพื่อนๆแล้วมันจะลามขึ้นหัวมันจะล้าวหัวแบบ เหมือนหัวมันจะระเบิดอ่ะเหมือนเส้นเลือดมันจะระเบิดนะพี่แล้วมันก็ลามไปทั้งตัวมันจะเมื่อยไปหมด แข้งแขนขาแล้วมันก็หนาวร้อนๆนะพี่นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะครับผมก็กินยา กินยาที่ว่าไปร้านขายยาจะเป็นเม็ดใหญ่ๆสีส้มๆนะครับเนาะผมก็ไม่รู้วันนี้ยุงล่างไม่ได้หยิบมานะเออ กินไปเออนะครับมันก็ เพิ่งจะมาดีวันนี้นะครับเนาะคือไปทะเลเมื่อวานก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับเนาะก็มาดีตอนเย็นๆหน่อยแล้วก็เออวันนี้ ค่อยกลับมาเป็นเหมือนเหมือนปกตินะครับแล้วก็ จะดูท่าจะหายแล้วนะครับเนาะก็ ก็มาชมพระสองพระกันเช่นเคยนะครับผมนะนี่นะครับเนาะก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับ นี่นะเป็น พระปิดตานะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็ดูพิมพ์นะครับผมนะ เนี่ยเนาะ ดูมือท่านนะครับเนาะมือขึ้นมือลงนะครับเนาะก็เล่นทั่วๆไปนะครับเนาะตาประจกพระจันทร์เว็บพระนะครับนะครับ ทั่วๆไปนะครับเขาก็เล่นกันทั่วไปนะครับเห็นไหมครับดูมือนะไม่มีนะเห็นไหมครับ มือขึ้นมือลงนะครับเนาะนี่ ที่ให้ดูแนวทางการเล่นหาก็คือนะพี่นะมาดู ว่าพิมพ์นี้นะครับเนาะพิมพ์นี้เขามีเล่นกันนะนะครับส่วนนะครับมาดูเก๊แท้เดี๋ยวเรามาดูกันเองนะครับว่าเรารู้ใช่ไหม พิมพ์เขาเล่นนะครับเนาะนะครับ พิมพ์เขาเล่นแล้วก็มาดูเนื้อหาของเนื้อตะกั่วนะครับเนาะเพราะ เขาสร้างปีสองสี่เก้าสามผมพูดถูกไหมนะครับมันก็เข้านี้นะ เล่นพระนะพี่นะครับ เรารู้ที่เราต้องดูเพราะอะไรนะครับว่าเออพิมพ์นี้นะเขาเล่นกันนะเขาเล่นเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นะก็คือมัน มันพูดเหมือนแบบเราเก็บนะครับเราเก็บ แล้วเราดูว่าเขาเล่นกันเราเก็บแล้ววันข้างหน้า แล้ววันข้างหน้าเราอยากจะออกอย่างเงี้ยนะครับมันยังแบบว่าใช่ไหมครับความหมายผมนะครับมันยังมีคนเล่นไงครับนะครับมันยังมีคนเล่นกัน นะครับที่ผมไม่อยากจะให้พูดลอยๆว่าเฮ้ยมันเป็นของหลวงพ่อนั้นเว้ยมันเป็นของหลวงพ่อนี้นะเว้ยแต่พูดไปนะครับ เก็บนะครับผมพูดตรงๆนะครับเนาะ ผมพูดตรงๆนะครับเนาะ ต่อให้แท้นะนะครับต่อให้แท้เราเก็บเราใช้พุทธคุณสบายใจผมไม่เถียงนะครับต่อให้แท้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนล่ะนะครับเราอยากจะเปลี่ยนพระท่านเป็นเงินเป็น อะไรหรือว่าจะไปเทิร์นกับ พระองค์อื่นล่ะ แล้วคนอื่นเขาจะเข้าใจแบบเราไหมอ่ะเพราะมันไม่มีข้อมูลไงคุณพี่ นะครับแล้วจะให้ผมพูดให้ตายจากพระองค์หนึ่งที่คนไม่รู้จักแล้วจะให้มาแท้เพราะผมผมไม่เอามันเหนื่อย มันเหนื่อยครับพี่มันมันเกินกำลังผมแล้วกันนะนะครับผมก็เล่นตามที่คนอื่นเขาเล่นกันนะครับแล้วมันก็ประมาณนี้เองนะครับเจตนารมณ์มันไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรหรอกนะ นะครับถ้าเราจะเล่นบางอย่างนะครับเนาะนะครับเห็นไหมครับนะดูพิมพ์ถ้าเราจะเล่นบางอย่างนะครับเหมือนเราจะเล่นรถนะครับ มันก็มีมันไม่ใช่เล่นแค่พระนะครับเราจะเล่นรถ เล่นอะไรนะเล่นบอลหมายถึงว่าออกว่าออกกำลังกายนะนะเล่นบอลเล่นเทนนิสเล่นของสะสมทุกอย่างนะครับสแตมป์ของเก่าอะไรอย่างนี้นะครับเนาะทุกๆอย่างของเก่ามันไม่ได้มีแค่พระนะครับ ถ้าเราเล่นแล้วมันเหนื่อยนะครับมันต้องไปทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ปวดหัวนะครับ ผมไม่รู้คนคุณด้วยพี่คิดยังไงเป็นผมผมไม่เล่น มันปวดหัวนะครับแต่ถ้าเราเล่นแล้วนะครับเนาะเราเล่นแล้วนะครับ เออมีความสุขนะครับเรามีพูดคุยกับคนอื่นสิ่งที่เขาชอบเหมือนเรานะครับแล้วมันจะสุดยอดมากเลยนะครับนั่นคือในความคิดผมนะครับเนาะจากงานอดิเรกนะครับที่เราชอบนะครับแล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นค่าขนมเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นอาชีพ เลี้ยงคนในครอบครัวได้เนี่ยมันจะสุดยอดตรงนี้แหละนะครับอันนี้คือความหมายผมนะครับผมนะ ที่ผมก็คือว่าแนวทางการเล่นหานะที่ผมเล่าให้ฟังตลอดนะนี่มันก็ประมาณนี้มันก็แค่นี้เอง นะครับมันไม่ได้วุ่นวายอะไรเลยนะครับผมนะ นะครับเราจะเก็บอ่าเขาก็เล่นกันนะอ่านะเราใช้ก็สบายใจถูกไหมครับวันหนึ่งวันข้างหน้าเราเดือดร้อนมันก็ใช่ไหมครับ มันก็ออกเป็นตังเปลี่ยนเป็นตังได้นะครับเนาะวันข้างหน้ามันไม่มีใครรู้หรอก แต่มันมีคนรู้ป่านนั้นก็รวยทั้งประเทศแล้วซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันหมดนั่นแหละนะพี่นะอย่าว่าแต่วันข้างหน้าพรุ่งนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับเนาะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ ความหมายผมนะครับทำพระ คำพระท่านจึงสอนว่านะครับอย่าประมาทในชีวิตนะครับเนาะเพราะ วันข้างหน้าไม่มีใครรู้อะไรหรอกนะครับมันไม่มีอะไรใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ เรายึดดีคิดดีทำดีนะครับผมนะ คิดดีทำดีนะครับ มันก็จะวนลูปไปนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถูกไหมครับเราคิดดีพูดดีทำดีนะครับมันก็ต้องได้ดีเพราะคำท่านเขาบอกอยู่แล้ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับเราทำดีคิดดีมันก็ต้องได้ดี นะครับแล้วเรายึดคำท่านนะครับมันจะเป็นอะไรในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับเราทำดีอยู่แล้วไงมันก็ต้องไปดีไปในทางที่ดี ถูกไหมครับนะอ่ะเลี้ยวไปไกล <laughs> มาพี่ๆนะครับมาอีกหน่อย นะครับเนาะอ่ะก็ดูพิมพ์นะครับเนาะ วันนี้หัวเริ่มโป่งก็เลยเอาซะหน่อยนะพี่นะโอ้โหวันคลิปก่อนที่ที่ ที่เหรียญอะไรนะ เหรียญ เหรียญที่ผมอึ๊บที่ผมให้ดูเหรียญที่ผมก่อนจะไปทะเลโอ้โหไม่ไหวเลยสภาพหัวตื้อไปหมดนะครับเนี่ยนะครับเนาะเหรียญ นะครับพระพุทธทักษิณเนี่ยนะครับเนาะ นะครับก็วันนี้ ก็ มาลงกล้องนะพี่จะแปดนาทีเก้านาทีแล้วมานะครับก็รู้ไปแล้วนะนะครับดูพิมพ์ดู อ่าดูพิมพ์ดูว่าสร้างจาก เนื้อตะกั่วนะครับปีสองสี่เก้าสามนะครับอ่าพิมพ์ขอเล่นนะนะครับเราก็มาดูเนื้อหาตะกั่ว นะครับ มันก็ดูให้ถึงยุคเท่านั้นเองนะครับนะพี่นะเป็นพระนะครับผมนะ นะครับถ้ามันไม่ชัดต้องขออภัยนะพี่นะมันค่ำแล้วนะมาเจอกันรอบเย็นก็นี่นะครับเนาะ ใช้ไฟ ตะเกียงนะครับมันไม่ใช่แสงแดดนะ ใช้ไฟโคมไฟนะครับผมนะมานะครับ เห็นไหมครับ ดูไข่ตามซอกนะครับแล้วก็นะครับนี่ ในเนื้อตะกั่วเห็นไหมครับจะมีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะสนิม นะครับก็คือไข่ขาวมันเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นแบบเหลืองๆเหลืองๆนะเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะ นี่ดูตรงหน้าท่านนะครับมันจะออกวันหน้าเห็นไหมครับ ขาวๆเหลืองๆนะครับผมนะ แล้วก็มีตะเข็บนะครับ นี่นะครับผม นี่นะ นี่นะมีตะเข็บนะครับ นี่นะ มีตะเข็บก็คือการสร้างพระแบบโบราณนั่นเองนะครับผมนะนี่ดู เพื่อนๆดูนะครับเนาะตรง ตรงหน้าท่านนะครับเนาะ เห็นไหมครับเนาะจะมีเนี่ยวันนะนะครับขาวเหลืองๆนวลๆเนี่ยนะครับเนาะ ก็คือไข่ไข่ขาวนะเขาเริ่มเริ่มมีอายุนะครับผมนะนี่ นี่นะครับเนาะนี่ นี่นะครับผมแล้วก็ดูตรงแขนนะครับดูไข่ขาวนะครับเนาะ เนี่ยดูด้วยดูนะครับ ดูหน้าท่านนะไข่เหลืองแล้วก็เนี่ยตรงแขนนะครับความคมชัดนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับมีไข่ขาวนะครับธรรมชาติของ เนื้อตะกั่วเก่านะครับเนาะที่มีอายุนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์สองหน้านะครับผมนะนี่ นี่นะครับเนาะอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับนี่ ดูธรรมชาตินะพี่ นี่นะครับ ขาวแล้วก็เนี่ยอยากให้ดูเนื้อนะครับมันจะออกวันหน้าเนี่ย นะครับเนี่ยเหลืองๆนวลๆนะครับเหมือนสีน้ำตาลนะพี่นะดูดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ที่ที่ ที่ใช้ได้สบายใจนะครับเนาะ พระ ปิดตาหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับเนาะพิมพ์เนี้ยนะครับจะมี มีทั้งเนื้อตะกั่วแล้วก็เนื้อเมฆพัดนะครับแต่นะครับ ความ ผมเอาความนิยมแล้วกันนะครับเอาความแบบที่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 น่าใช้แล้วกันนะครับเนาะ ผมให้ผมให้ผมให้เนื้อตะกั่วดู ดูมีภาษีดูมีราคากว่านิดนึงแล้วกันนะครับนะนะครับจากที่ผมเห็นเห็นมานะครับเนาะก็คือความน่าใช้ผมให้ราคาของให้ความน่าใช้ของเนื้อตะกั่วมากกว่า นิดนึงแล้วกันนะครับแต่ถ้าแท้ทันใช้ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้ก็คือ พูดถึงความหายากแล้วก็ราคาที่ที่ ที่เขาเล่นกันนะครับมันก็จะมีมูลค่ามากกว่าเนื้อเมกะพัด นิดหน่อยแล้วกันนะครับเนาะนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเช่นเคยที่ แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วย แล้วกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ